สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะออโต้4ประตูมาฝาก 1 คันกับ Isuzu Dmax ปี 2004 ตัวสูงแท้โรงงานครับ มีแร็คหลังคามาให้นะครับ แครี่บอยมาพร้อม สีสันประมาณ 70%นะครับ มีริ้วมีรอยนะครับ 79,000 บาทครับ 79,000 บาท รถอยู่ที่คลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ Isuzu Dmax 4 ประตูออโต้นะครับ คันนี้วางเครื่อง 1J 2005 เทอร์โบมาแล้วนะครับ ติดแก๊ส LPG ด้วยครับ ใครที่เข้าใจนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ 79,000 บาทนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องที่วางมานะครับสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ 79,000 บาทนะครับ ขับใช้งานได้ปกตินะครับ ติดแก๊ส LPG มาแล้วนะครับ เป็นเครื่อง 2005 เทอร์โบ เครื่อง 1J ก็เครื่อง Toyota นะครับ ใครสนใจนะครับ เน้นเลยครับ โทรเจรจาหรือคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับ สภาพนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มครับ ใครใช้เป็นเข้าใจสภาพนี้ราคานี้ ลองชมคำนวณดูจะคุ้มกับสมาชิกหรือไม่นะครับ เบื้องต้นรถใช้งานได้ปกติขับไกลขับใกล้ขับได้ครับ เอกสารก็ครบนะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อย ประหยัดครับ เพราะว่าติด LPG มาแล้วนะครับ เป็นถังโดนัท ภายในสวยระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ และเข้าใจเครื่อง 1J นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ โดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ ฝากไว้ด้วยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ มีบริการจัดส่งให้นะครับ